ไปให้แม่ลูก
ไปดิ ไปเร็ว ร้อน โอ้โหโคตรร้อนเลยถึงแล้วนี่ ไม่ได้มานานมาก ได้มาแล้วที่ที่สอง อยากไปล่องแก่ง
โอ้กว่าจะไป กว่าจะไปถึงอีกแล้วกว่าจะได้ล่องอีก จริงไหมล่ะจะพอแค่นี้คือ
<laughs> ใช่ ฮะ
ไม่มีเราไม่ได้เล่นน้ำ
ยิงขอเขาปั๊มเอกก็พอเมื่อกี้ไม่งั้นก็ไม่ไม่ต้องเสียค่าเข้ามา
ไม่เป็นไรหรอก
เขาวิ่งไปถามน้ำตกแป๊บนึงกันปะล่ะ
ได้
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยไม่ได้มานานแล้ว น้ำมี แต่ขุ่น น้ำขุ่น น้ำสีน้ำตาลเลยอะ แต่มีคนเล่นนะ ตรงบริเวณโน้นคนเล่นเยอะ มีคนมาเยอะเลย กลับดีกว่า ร้อน ที่ต่อไปเราจะไปล่องแก่ง ล่องแก่งกันพร้อมไหม
ไม่พร้อมร้อน
<laughs> ร้อนร้อนมาก ตายซะมั้งดูแดด ดูแดดหาซื้อหมวก นู่นทางนู้น ครับ มีร้านขายของเยอะ แต่เหมือนไม่มีหมวกเลยนะ มีไหม อ๋อ
มีมีกี่
ได้แล้วปลอกแขน ได้ปลอกแขนแล้ว ต้องไปหาซื้อหมวก เราไปล่องแก่ง ถึงแล้วที่ล่องแก่ง
เรามาล่องแก่งภูเกาะตามรอยจองกับคันแล่นนะครับ
ตอนนี้รอเรือไม่ใช่ นี่ไม่ใช่มันยังไม่มาเพราะว่าเขาปล่อยกลุ่มอื่นไปก่อนเดี๋ยวจะสไลด์จากตรงนี้ลงไปตามรอยจองกับคันแล่น แต่น้ำสีแบบน้ำตาลเลยอะ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกเลยทำให้น้ำสีน้ำตาล
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tongue. I don't wanna feel my been through broken Let me
ตอนนี้ไปนั่งรอ
alone.
รอเรือ
Play your games, you got me no night.
ระหว่างรอครับ
Don't need my broken heart, don't get in my mind.
ไหวไหม
ไหวร้อนมาก
คนค่อนข้างเยอะ เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย เขาพานำเลยโอเคไหม เราจะแบบรีบพายแล้วก็รีบแซงคนอื่นเพื่อกลับบ้าน
ว้าว
จะได้ไม่ร้อน ถูกไหม เออ ไปเดินไปดู อยากดู มีไอติมด้วย คนค่อนข้างเยอะมาก เห็นไหม เอาดิพายไป โน่นคนอื่นเขาไปทางนู้นกันแล้ว คนอื่นเขาไปทางนู้น เอาจูถือกล้องดิถือกล้องดิ พายไง ถูกไหมพายไว้พาย อ่า เฮ้ย เฮ้ยติดอ่ะ ทำไมเราติดอ่ะเรือเราแบน ห้องถ่ายก็ได้นะ
เออ
พายได้เปล่า
ได้มา
อ่ะเออขวามืออย่างงี้ ขวามือพายขวามือมันจะไปมันจะไปซ้าย พอไม่ต้องพายพอช้าช้าดิช้าดิเฮ้ยพายทำไมไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง <laughs> มาทริปนี้ปาท่องโก๋ไม่อย่างเดียวเพราะว่ามีโอวัลตินแล้ว นี่ไงเห็นน้ำมะ มีเราไม่ต้องพายมีคนพายให้สบายขวามือขวามือ วาดท้องกว้างอ่ะมันจะไป ดีมาก สบาย ดูหน้ามาได้ไหม ไม่ต้องพายแล้วเดี๋ยวเขาพายให้มา
Put me on airplane mode. You still gotta think about me. Want someone to hold. You still gotta think about me. Take you all night or the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think
เดี๋ยวเราแซงไปเลยเราจะได้ไปถึงเร็วๆเฮ้ยแต่ไม่ไม่ร้อนแล้วดูดิ
เออ
จริงปะ
เออ
แดดไม่มี
อ๋อแต่เขาต้องรอมา
ฮะ
เขาต้องรอข้างหลังด้วยพร้อมๆกัน
อยากพายเรือเหรอ ได้โอเคเดี๋ยวพายรอเข้าคิว เรือบัมครับเรือบัม ไม่ต้องพายจูนพายไปไปเลย ไปเลยดีมากนั่นแหละถึงแล้วปึ๊บ <laughs> น้ำแรงแต่ถีอย่างนี้ ถากหินนั่นถากหินนั่นแหละเออปล่อยไหลไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน ปล่อยไหลไปเลย โอ้ยไหลแรงว่ะโอ้ย ไม่จะช่วยพายเลย อ้าว ไหลแรง ชนแล้ว ตามที่หนึ่งอยู่แค่ช่วงเดียวดูหันไป ดู เรามาเป็นอันดับสองแล้ว เอ้ยไปกลับหลังไปหลังหรอ ดีมาก เงียบสงบมาก ดู เฮ้ยไปไหนเนี่ยจูน ชนชนแล้วครับ โอ้ยดีมาก หนึ่งสอง ผ่ากระแสน้ำเฮ้ยทำไมไม่ตรงอีกแล้ว เรือทำไมไปทางนี้
จริง ๆ ต้องไปทางนี้
ไป ทำไมไม่ตรงวะ ดูดูนะครับปลาเราจะไปตรงไหมเนี่ยเนี่ยดูต้องตรงไปทางนู้นต้องตรงไปนู้นทำไมหัวเรือเราไปทางนี้ เฮ้ย เฮ้ยหัวเรือหมุนมาทางนี้แล้วเราต้องไปนู่น เราต้องหมุน หมุนทำไมเนี่ย นู่นนู่นเราต้องไปทางนู้นนะครับแต่ตอนนี้หัวเรือเราอยู่นี่ นู่นแล้วคนอื่นก็ตามมานู่นแล้ว พายอย่างเดียวเลยไปเดี๋ยวเขาบังคับให้ไป พายอย่างเดียวไป เร็วแล้วเห็นไหมโอ้ยตายตายครับ ไปแล้ว ทุลักทุเลมากตอนนี้ <laughs> ชนชนอีกแล้ว ชนชนทีเดียว โอ้ยไปเร็วเร็ว
แล้วไม่น่ารอดอะไม่น่ารอด
ไปไปโอ้คนตามเรามาอยู่ไกลเราน้ำอยู่เยอะแต่ไปอย่างนี้อีกแล้ว หัวมาทางนี้อีกแล้วเอาพาพายว่าเดี๋ยวพายเอง เดี๋ยว อือ เดี๋ยวพายเอง ไป คิวพายถอยหลังให้ดูเนี่ย เนี่ยไหมง่ายไหมเนี่ยแตะข้างนิดนิดแบบนี้เนี่ยถ้าอยากไปข้างไหนพายตรงข้ามเนี่ยเห็นไปข้างนี้เยอะก็มาทางนี้
อืม อืม
ทางนี้
อืม
ตกมาในระดับสามนะครับโอ้โหโดนแซงเพราะว่าเราหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาไปสี่ครั้งน่าจะได้
เอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชน โอ้ยชนโอ้ยนี่ครับเรามาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าอนุไม่นับอนุคือ
ผู้นำทาง
ผู้นำทางใช่เป็นผู้นำทางของของแคมป์เฮ้ยไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อน
เย็น นี่ทางนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นทางลงมา ตอนนี้เรานำโอ้โหนำไกลมากครับทุกคนอันนี้มีทางลงอะไรบางอย่างด้วย เหมือนเสียงฟ้าร้องเลยมันเนาะ เสียงฟ้าร้อง แต่เสียงเดียวน้ำมันเป็นสีเนี้ย
อืมไม่เป็นไรหรอก
สีน้ำอะ <laughs> บอกแล้วเนี่ยเป็นไงมาเขาอะรับรองระดับหนึ่ง จริงๆมันพายยากนะจริงๆอะถ้าคุณไม่เคยพายเรือพายยากเพราะว่ามันหมุนมันแกว่งเลย
อืม อืม
เขาว่าพายมาเยอะตอนน้ำท่วมปีสามแปดพายเรือลำใหญ่เบิ่มเลยใหญ่กว่านี้
อืม อืม
ตอนปห้าปหกอ่ะ
อืม
แม่สอนให้พายก็เลยพายเป็นตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย เป็นไม้พายเดียวเคยเห็นว่าไม้พายที่เขาที่เขาพายดูเนี่ยพายอย่างเงี้ยแล้วมันต้องลาอย่างเงี้ยเนี่ยลาเพื่อให้มันเลี้ยวกลับเข้าใจปะ
นะ เออ ลายังไง
เนี่ยงัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่พายข้างเดียวมันจะช้า
ถ้าพายขวาข้างหน้ามันก็จะไปซ้าย
ใช่ตอนนี้แวะกินน้ำมาครับ กลางแดด อันแบบโอ้โห สุดยอด ร้อนมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่นกันแดด พ่น เอส พี เอฟ หนึ่งพันน่ะถึงจะพอ ชุนชุนชุนจริงมาจริงมา เข้าป่าแล้ว
จะดีดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนตามเรามาแล้วไปพายเลยพายขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย ตอนนี้เรามาอันดับหนึ่งนี่อันดับสองตามมา นู่นอันดับสามอยู่ไกลๆครับ
เขาไม่ให้ลงไปแล้วนี่รถจอดรออยู่
ไม่ใช่อันนี้รถใครไม่รู้ <laughs> มั่วตัวอันนี้เขาให้รอผลักมาทางนี้หันหัวไปทางนี้ นี่
ว่าพี่ว่าเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
เออว่ะจริง
ลงไม่ได้หรอก สุดแล้ว
ใช่เอ้ยมันรอตรงนั้นได้ครับเหมือนได้เขาได้บอก
เอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> แล้ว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 เจ้าของเรือไปไหนแล้วอะ สุดสุดแล้วใช่ไหมครับ อ๋ออีกประมาณห้ากิโล ใช่ไหม
ไม่ถึงหรอก
ไปกันต่อครับผม มากันแล้ว โอ้ย โอ้ยกลับกล้องไม่ทันโอ้ยไหลแรงมาก ไหลแรงมากโอ้ยชนชนตึม โอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย จูนพายคนเดียวเลยตอนนี้ไอ้จูนพายคนเดียวแล้วโอ้ยชนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปไป เราไม่ช่วยพายเลยแล้วตอนนี้ ให้จูนพายคนเดียว เออ ไปไปต่อ จับปลาเหรอโอ้ยจับได้ไงครับ ขอดูปลาหน่อยครับเห็นไหม นี่เขาจับปลาได้ด้วยมือเปล่าเลย
Wow.
โอ้ยสบายสุด มีคนพายให้ครับนี่ สบาย สบายอะไรอย่างนี้ แต่เหมือนว่าอ่ะจูนถือกล้องบ้างเดี๋ยวเข้าบ้างอ่ะ เนี่ยครับตามริมที่เราพายมาจะตั้งแคมป์กันด้วยนอน เด็กว่ายน้ำด้วย ชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งชนเผ่าอะไร ออกมา
มันก็ชนเผ่า
อ๋อ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ชนเผ่าอะไรเมาคีใช่ไหม
อยู่จังหวัดอะไรบ้านอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่ข้างบนนี้ครับ
อ๋อ อยู่ที่นี่เลยเหรออ๋อ
อ๋อ โอ้ยแต่ตรงนี้สูงว่ะ
เฮ้ยจุนจุนถ่ายไม่ได้หรอก
โดน ข้างล่างข้างล่างใช่ไหมครับใช่ครับอ่า
ชูไม้ไฟนะครับ
สูงไหมครับโอเค เฮ้ยว่าปะน่ะ ลายท้องไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ เขากำลังจะลงมาแล้ว พอแล้ว บาย
ตอนนี้นะครับเขาบอกให้เราหยุดรอก่อนนู่นรอกันมาพร้อมกันครับ คือถ้าไม่หยุดรอเนี่ยคือแบบว่า น้ำโด่งอ่ะใช่ไหม
ใช่
เราน้ำโด่งเลยใช่ไหม
ใช่
ใครเรือเก่งมากอะชาติที่แล้วเกิดมาแบบเป็นแบบนางเงือกนี่เกิดมา
เป็นคนหาปลา
<laughs> คนหาปลาวะไม่ใช่
เกิดมาเราเป็นคนหาปลา
เป็นนางเงือกดิเป็นอะไรที่เท่ๆหน่อย ดิ
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tongue. I don't wanna feel my pain through broken home. Let me
ตอนนี้ตอนนี้เราโดนแซงไปแล้ว
alone. I don't wanna play your games, you got
เราตกมาเป็นอันดับสี่แล้วครับทุกคน เผลอแป๊บเดียว การลบกันข้างหน้านะครับ เราจะอาศัยช่วงนี้แซงไปครับ จูนไปแล้ว ฝนมานู่นแล้วนะ มืดตึบ โอ้ยโหนี่ป่าไผ่ครับ เอาให้ตรงดิเนี่ยไม่ตรงเลยเนี่ยเนี่ยไม่ตรงแล้วเนี่ยเนี่ยเขาไปนู่นกันแล้วเนี่ยเนี่ยมาไหนแล้วเนี่ยเนี่ย ไปไหนเนี่ย
พายเรือกลับหัว พายไม่เป็นว่ะ
ลงแล้วไปทางไหนขวาใช่ไหมโอ้ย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 
เฮ้ย ต้องรอเขาไหม
ต้องไปเลย โอ้ย โอ้
เออ
ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ เดี๋ยวเขาถ่ายตรงนี้ให้ชูถ่ายมา โอ้ ชน <laughs> โอ้ยจุลักตุเล เออ เออ น้ำไหลโอ้ยโอ้ยโอ้โหแรงมากโอ้ย โอ้ย ไปเลยปล่อยน้ำมันละพัดไป โอ้ย โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยถึงแค่สะพาน นู่นสะพาน
พายเอง
เดี๋ยวพายเอง
พายเองพายเอง เข้าป่าตลอด ในที่สุดนะครับเราก็มาเป็นอันดับที่หนึ่งซึ่งไม่มีใครตามหลังเรามาเลยครับทุกคนโอ้โห เราสุดยอดจริงๆแม้แต่เจ้าของคนคุมรีสอร์ทยังตามเราไม่ทันการพายเรือเหลือเชื่อของพนินศรีนวลแก้วครับกับธัญลักษณ์แก้วแสงนะครับโอ้โหผู้คุมบางเหยียนด้านหน้า We are We are the winner เรียบร้อย เรา ถึงที่หมายแล้ว เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเพราะไม่ได้ไม่ได้พาย
Wow.
เอ้าผมไม่ช่วยพายตายแต่ดีนะฝนมาพอดีเลยครับถ้าท้ายคนนี้อีกแป๊บมันตกเลยเนาะ โอ้โหสนุกมากเลยจริงๆ
กี่โมงแล้วเนี่ยมัน
ถึงน้ำจะไม่ค่อยใสนะครับแต่แบบสนุกสนุกสนุกมาก
เอ้าเรามาเร็วไปเหรอ
เฮ้ยแต่คนอื่นจะไม่มาจริงๆนะ
เออ
ติดตรงนั้นแหละเข้าใจว่าถ้าเราบังคับดีมันก็ไม่ติดนี่ไงเก่งไง ไปรอข้างบนกันดีกว่าครับรอคนอื่นมาแล้วก็จะนั่งรถสองแถวกลับไปที่พายเรือมาอีกทีหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมมาก่อนเขาเลยล่ะเนี่ย
พายเก่งมากครับ ผมผมพายผมพายเก่งมากเลย นำมาแบบโหทิ้งเป็น
ไม่คอยเพื่อนเลยอ่ะ
ทิ้งเป็นกิโลอ่ะจริงๆผมแบบโหดมาก
ไม่คอยเพื่อนเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้วก็บอกว่าเราไม่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ตรงนี้นี่จริงๆมันเป็นที่ปล่อยลงอ๋อเอาขึ้นเอาขึ้นอ๋อ
เอาขึ้นครับ เอาขึ้น
นี่รถเรา
อนาคตจะทำให้คนขึ้นด้วย
อ๋อครับโห ถอดหมวกมาหัวแป๊บเลย กำลังกลับครับ ถึงแล้ว เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเล่นเสร็จเรียบร้อยสนุกไหม <laughs> แต่ตอนนี้ฝนจะตก ดูฝนจะตกอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแล้วขับรถกลับ ถูกไหม กลับบ้านเถอะคิดถึงบ้านแล้ว ถือข้าวหลาม
ข้าวเหนียวดำใช่ไหมคะ ค่ะอ้าวไม่ให้มาเกิน อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ตามรอยคันแลนค่ะ
<laughs> โอเคทริปนี้เราก็ไว้เท่านี้แหละ
บาย
เจอกันทริปหน้าครับ